สวัสดีค่ะน้องบิ๊กตาหลวง
สวัสดีครับพี่อีสวัสดีครับ
อ่าขอต้อนรับน้องบิ๊กตาหลวงสู่ครอบครัวชบาแก้ว Talking Ghost จ้า
สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกคนด้วยนะครับ
งั้นเอาอย่างนี้พี่เอ๋อยากจะฟังเรื่องราว ของน้องบิ๊กเนี่ยในการเจอผีสักหนึ่งเรื่องมีไหม
เอาเป็นเหตุการณ์ที่ผมไปเดินสายครั้งแรกเปิดโลกผมมากนะครับครั้งแรกเลย
ได้
อันนี้เจอเอฟเฟกต์เยอะ
ได้เลย ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะฟังเรื่องนี้ไปกับน้องบิ๊กแล้วเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อเรื่องแล้วกันเนาะ
โอเคครับพี่เอครับ
ครับผมค่ะเรื่องนี้ในการเดินสายของน้องบิ๊กเนี่ยผ่านมานานหรือยังคะ
ผ่านมาสักประมาณ5 เดือน6 เดือนได้ครับพี่
อืมหมาดๆเลยนะ
เพิ่งผ่านมา ใช่ครับใช่
ค่ะโอเค5 ถึง 6เดือนเนาะที่น้องบิ๊กเป็นการเปิดโลกในการเดินเดินพิสูจน์ผีแล้วกันเราไม่เอาใช้คำว่าล่าท้าผีเดินพิสูจน์ผีเนาะเออค่ะเรื่องราวเป็นยังไงแล้วก็สถานที่ที่ไปเนี่ยที่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นต้องบอกสถานที่ก็ได้นะ
ใช่ครับ
บอกจังหวัดได้
อืม ได้ครับสถานที่ผมคิดว่าน่าจะบอกได้ครับพี่เพราะทุกวันนี้ก็คือผมเคยคุยกับเขาล่าสุดก็
อ่า
เขายังอนุญาตให้ผมอยู่แต่ผมไม่สามารถเข้ารอบที่สองได้เข้าได้แค่รอบแรกขออนุญาต
อ๋อ โอเค
นะครับ
ได้เลยค่ะงั้นขอรับฟังเรื่องนี้จากน้องบิ๊กเลยจ้ะเชิญจ้ะ
โอเคครับ
ค่ะ
คือตอนนั้น มันมีข่าวดังข่าวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นมีทุกช่องเลยออกข่าวเกี่ยวกับดีเจชื่อดังท่านหนึ่งที่ท่านเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่า
อืม
แห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับ
อืม
ตอนนั้นผมก็ทำงานอยู่ในโซนสมุทรปราการนี่แหละครับแล้วก็รู้สึกว่า มันมีแต่คนพูดว่าเฮ้ยลองไปดูสิ
อืม
เจอผี แต่เจอเหมือนคนอื่นเจอไหมอะไรเงี้ยที่เขาล่ำลือว่ามีผี
ค่ะ
ตอนนั้นผมก็ ที่งานเราเยอะด้วยครับแล้วไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีเวลาไปก็ปล่อยผ่านไปสักประมาณ จนเรื่องเนี้ยเงียบไปประมาณเดือนหนึ่งครับ
ค่ะ
ผมก็มีช่วงเวลาว่าง ผมก็เลย ลองไปสักครั้งลองเปิดดูครั้งแรกว่าอยากรู้ว่า ถ้าเกิดเราเดินสายเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม
ครั้งนั้นคือครั้งแรกครับผมไปแบบไม่รู้จักใครไม่มีแบบแผนอะไรเลยผมนั่งรถโดยสาร จาก สมุทรปราการนะครับ
อืม
ไปที่ระยองแล้วก็เช่ารถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
แล้วก็เดินทางต่อไปหาพี่ๆมูลนิธินะครับ
ค่ะ
เพื่อหาข้อมูลตรงเนี้ย เขาก็บอกพิกัดมาครับพี่เอผมก็
อืม
ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปมันไม่ได้ไกลมาก
ค่ะ
พอไปสถานที่จริง ผมก็ รอครับรอเพื่อติดต่อขออนุญาต เจ้าของ คนที่เขาดูแลตรงนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เขาติดต่อเขาไม่ได้
อืม
พี่ๆที่อยู่บริเวณนั้นเขาก็ติดต่อให้แต่ติดต่อไม่ได้
อืม
ผมก็เลย ขอเข้าไปดูนะครับเก็บภาพสักหน่อยนึง
อืม
นะครับต้องการทำ teaser ของตัวเองครั้งนั้น
ค่ะ
ผมเปิดประตูเข้าไปห้องที่เกิดเหตุ พี่เอครับ
อืม
กลิ่นมันตีออกมา
อืม
มันคือกลิ่น น้ำเลือดน้ำหนองมันคือกลิ่นที่ยังมีอยู่ในห้องนั้น
ค่ะ แล้วเดี๋ยวนะบิ๊กเหตุการณ์นั้นน่ะผ่านไปกี่วันที่บิ๊กไปอ่ะ
แต่มัน ประมาณ3 อาทิตย์ถึง1 เดือนประมาณนี้ครับ
โอ้โหยังมีกลิ่นอยู่เหรอ
ประมาณนี้ ยังมีครับขนาดว่าเขาพยายามดับกลิ่นแล้วนะครับ
โอ้ ค่ะ
แต่ในมุมของผมนะพี่อีก็คือ
อ่า
ห้องมันอับ
อืม
ครับมันเป็นห้องทึบ เขาไม่ได้เปิด
อ๋อ
ประตูหน้าต่างทิ้งไว้
ค่ะมันระบายออกไม่หมด
กลิ่นมันก็เลยอาจจะออกใช่ครับมันออกไม่หมด
อืม ค่ะ
ห้องนั้นเป็นห้องที่อับสัญญาณด้วยคือ
อืม
ผมมารู้ตอนที่หลังตอนที่ไปไลฟ์นะครับมันมีปัญหาเรื่องสัญญาณเพราะว่าห้องมันทึบเกินลำเสียงมันก้องมาก
ค่ะ
ตอนนั้นผมไปเก็บ teaser ประมาณช่วง ประมาณบ่ายโมงครับ ก็กลิ่นมันตีออกมาผมก็ คือถ่ายไปปิดจมูกไปอะพี่เอ
อืมอืม
ก็ เก็บภาพอะไรเสร็จ ก็ตัด teaser ส่งมาให้น้องตัด teaser ลง
ค่ะ
แล้วเวลาผมมันเหลือผมก็ไม่รู้จะไปไหน
อืม
ผมก็เลยเคยได้ยินข่าวมาว่า มันมีอยู่วัดวัดหนึ่งนะครับมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนที่ ศักดิ์สิทธิ์มากขอร่ำลือกันอย่างนี้
อืม อืม
ผมก็เลยไม่อยากมานั่งรอตรงเนี้ยมันเสียเวลาผมก็เลย ขับมอเตอร์ไซค์นะครับไปที่วัดแห่งนั้นก็ระยะห่างก็ประมาณ30
อืม
กิโลครับ
อืม
ไปถึงตรงนั้นก็ไปเดินชมวัดเขาเรียบร้อย บอกกล่าวเลยครับไปบนเหมือนเราเพื่อไปบนกันแล้วกันนะครับว่าผมเราไม่ค่อยเชื่
อืม
อเรื่อง นางไม้นางตะเคียนทั้งหลายคือผม เคยพิสูจน์มาหลายที่แล้วมัน ไม่เกิดผลอะไรนึกออกไหมครับพี่
ค่ะ
ผมก็จะวางเฉยไปจนมาที่เนี่ยผมเลยบอกว่าถ้าเกิดท่านศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะผมขอได้ไหมคืนนี้ขอคนดูผมสัก500
อืม
เพราะว่า ผมเพิ่งเริ่มครั้งแรกอะครับพี่เอผมรู้สึกว่า
อืม
เราตอนนั้นผมเดินทางคนเดียวผมรู้สึกผมใช้งบสำหรับผมเองนะครับผมใช้งบเยอะ
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่มีคนดูเรากลัวว่าเราจะไม่มีกำลังใจในการทำตรงเนี้ย
ค่ะ
ผมเลยบนไว้ว่าถ้าเกิด
แล้วการไลฟ์ครั้งแรกขอ500คนจากแม่ตะเคียนนี่ถือว่าเยอะนะ เออ
เยอะเยอะครับพี่เยอะ
ค่ะ
คือ และทีนี้ผมก็เลยขอไว้500คน
อืม
ถ้าเกิดได้ดังสมหวังเนี่ยผมก็จะมาแก้บนด้วยผ้าสามสีแล้วก็น้ำอบน้ำหอม
อืม อืม
นะครับประมาณนี้
อืม
ก็หลังจากนั้นก็นั่งรอครับนั่งเล่นนอนรอจนเกือบค่ำ
ค่ะ
ก็ขับรถกลับไปที่บ้านห้องเช่า
อืม
4 ศพตรงนั้น
อืม
ก็กินข้าวอะไรเสร็จก็ได้นั่งคุยกับคุณป้าที่ชื่อป้าเล็กครับอันนี้น่าจะเอ่ยชื่อได้เพราะว่าแกก็ให้สัมภาษณ์กับช่องข่าวต่างๆด้วย
ค่ะ
แกบอกว่า หนูเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างในห้อง
อืม
แกถามผมเนาะผมก็บอกว่า ก็ไม่มีอะไรนะครับป้ามันก็ปกติมากเลยมัน รู้สึกแหละถามว่ารู้สึกไหมรู้สึกแต่ น่ากลัวขนาดนั้นไหมผมว่าเฉยๆครับป้าป้าเข้าไปดูกับผมไหม
อืม
ป้าเล็กบอกว่าอ๋อไม่หรอกไม่หรอกป้าไม่เข้าป้าไม่เข้าไปหรอก
อืม
แต่ไม่มีอะไรหรอกหนุ่มไม่ต้องกลัวนะหนุ่มเข้าไปได้เลย
อืม
เดี๋ยวป้าช่วยดูแลอยู่ข้างนอกแต่ป้าไม่เข้านะ คือเขาอยู่ห้องถัดไปอีก2ห้องอะครับ
อืมอืม
แต่เขาบอกไม่มีอะไรแต่เขาไม่กล้าเข้าไปในห้องนี้
เออ
ผมว่ามันย้อนแย้งมากเลยผมก็ได้แต่ยิ้ม
ใช่ อืม
ผมก็โอเคครับผมว่าเอาป้าเล็กนั้นผมขอ ฟังเรื่องราวหน่อยที่ป้าเล็กรู้มาเนี่ย
อืม
ที่เขาว่าห้องเช่าสี่ศพมันเป็นยังไงบ้างเพราะตอนนี้เรารู้แค่ศพเดียวก็คือศพของดีเจชื่อดังใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ก็ป้าก็เล่าว่า2ศพแรกเป็นยายคน เป็นคนแก่แล้ว
อืม
ก็เสียชีวิตด้วยโรคชราปกติครับป่วยชราไปปกติไม่มีอะไรแต่มันมีคนนึงเนี่ยห้องที่
อืม
อยู่ข้างหลังหนุ่มนี่แหละเพราะผมไปยืนอยู่ตรงนั้น
อืม
คือห้องแถวทั้งหมดมันมีเกือบ10ห้อง
ค่ะ
มันมีประมาณห้องที่4 5 6 ที่มันร้าง
อา ค่ะ
คือห้องที่4ห้องที่5เนี่ยเขาเคยมีคนตายแล้ว
อืม
แล้วก็พอมาห้องที่6ก็เป็นห้องของดีเจชื่อดังคนนี้
ค่ะ
แล้วตอนนั้นผมอยู่ห้องที่4แกบอกเนี่ยห้องข้างหลังหนุ่มนี่แหละ
เออ
มันมีเคสที่มีน้องคนหนึ่ง แขวนคอตัวเอง
เออ
เป็นเด็กวัยรุ่นอายุ 15-16 นี่แหละเขาทะเลาะกับแม่
ค่ะ
เขาอยู่กับแม่2คน
อา
แล้วแม่เขาชอบบ่นแม่เขาชอบด่าเขาไปเรื่อยอ่ะหาเรื่องมาทะเลาะกับลูกได้ทุกวันจนลูกกดดันมาก
อืม ค่ะ
ๆจนมีวันหนึ่ง น้องคนนี้เดินมาหาป้าเล็ก
อา
แล้วบอกว่า ป้าเล็ก ทำไมแม่ชอบด่าแต่หนูว่าแต่หนู
อืม
ทะเลาะแต่กับหนู หนูเสียใจหนูเหนื่อยอะไรอย่างนี้เขาก็มาระบายกับป้าเล็ก
ค่ะ
ป้าเล็กก็บอกว่าเอ้ยแกไม่ต้องคิดมากหรอกแกก็ไปนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนเดี๋ยวป้าไปส่งเพราะป้าเล็กจะเป็นคนไปส่งน้องคนนี้ตลอด
ค่ะ
หลังจากนั้น น้องคนนี้ก็พูดกับป้าเล็กก่อนที่จะเดินเข้าบ้านไปว่า ป้าเล็ก อโหสิกรรมให้หนูด้วยนะ
อา เฮ้ย
ขออโหสิกรรมให้หนูด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็เดินเข้าไปในบ้านป้าเล็กก็ฟังแล้วก็
ค่ะ
อึ้งไปแป๊บนึงแต่พอน้องเขาเดินเข้าบ้านไปแกก็ เดินกลับห้องแกไป
อืม
แล้วในคืนนั้นน่ะป้าเล็กก็ นัดแฟนมาป้าเล็กก็เพิ่งมีแฟนด้วยนะครับ
อืม
แกก็จะให้แฟนแกมาหา
ค่ะ
ที่ห้องเช่าเนี้ย ซึ่งตอนนั้นน่ะห้องเช่าตรงเนี้ยมันจะมีประตูเหล็กที่สำหรับเปิดปิดนะครับไม่ให้คนนอกเข้า
ค่ะ
พอแฟนป้าเล็ก มาใกล้จะถึงตรงเนี้ยป้าเล็กก็ต้องเดินออกไปเพื่อเปิดประตูรั้วให้แฟนตัวเองเข้ามา
อืม
แต่ในตอนที่เดินไปนะครับ ป้าเล็กบอกว่ามันมีอะไร สีขาวๆตรงนั้นอะ
อืม
ตรงรั้ว
อืม
ตัวเองไม่ได้พาไฟฉายไป ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแสงอะไรวะแต่มันคือวัตถุอะไรวะ
ค่ะ
ก็เลยเดินไปจนถึงอะจนไป จ่อกับวัตถุสิ่งนั้นอะ
อา
ปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นก็คือร่างของน้องผู้หญิงคนนี้
อา
ห้อยตรงเตงอยู่กับรั้ว นะครับ
โอ๊ย
น้องเขาแขวนคอตรงนั้นก็สรุปว่าป้าเล็กก็มาเจอแฟนป้าเล็กก็มาเจอพร้อมกัน
โอ๊ย โอ๊ยตายแล้ว
ก็ พาไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับก็ไม่ทันน้องเขาก็เสียชีวิต
ค่ะ อา โอ๊ยตายแล้ว
หลังจากนั้นก็เรื่องนี้ก็เงียบหายไปครับ
ค่ะ
ก็ไม่เคยมีใครได้เจอผมก็อ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมถึง4 ศพ
อืม
เฉพาะห้องเช่าตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ถัดไปอีกประมาณสัก10 เมตร พี่เอ
อืม
มีอีกศพหนึ่ง
อุ๊ย
แต่มันอยู่นอกเขตของ ห้องเช่าตรงนี้เขาก็เลยไม่ได้นับรวมกัน
ค่ะ อา
อันนั้นจะเป็นคนแขวนคอเหมือนกันต้นไม้ต้นนั้นยังมีอยู่นะครับทุกวันนี้ก็ยังอยู่ผมไปล่าสุดเมื่อ 2-3 เดือนเนี่ยต้นไม้ต้นนี้ก็ยังอยู่
ค่ะ
ถ้าเกิดรวมตรงนั้นแล้วก็เป็น5
โอ้โฮ
ศพนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้
โอ้โฮ ค่ะ
ผมหลังจากที่ฟังเรื่องราว จบแล้วผมก็โอเคครับป้าผมถึงเวลาแล้วเดี๋ยวผมขอไปไลฟ์นะครับ
อืม
ป้าเล็กก็โอเคมีอะไรก็ตะโกนหาป้าได้เนาะแกสั่งผมไว้อย่างนี้
อืม ค่ะ
เดี๋ยวป้ามาป้าอยู่ห้องนี้ห้องนี้อะไรอย่างนี้ผมก็โอเคครับป้า ผมก็เริ่มไลฟ์ครับพี่เอ
ค่ะ
เริ่มไลฟ์ พอไลฟ์ไปสัก ประมาณสัก5 ทุ่มได้ครับตอนนั้นพี่บีก็เข้ามา
ค่ะ อืม
พอพี่บีเข้ามามันทำให้ผมต้องเล่าเรื่องเดิมๆซ้ำๆถูกไหมครับคือการลงพื้นที่ของผมก็คือจะเล่าเรื่องเดิมๆเนี่ยเราอยู่สถานที่นี้คนไหนเข้ามา
อา เล่าประวัติที่เกิดขึ้นอืม
ใช่ครับว่ามันมีอะไรทำไมเราต้องมาที่นี่ ผมเล่าเรื่องนี้รอบที่3เกี่ยวกับน้องผู้หญิงคนนี้แล้วก็ดีเจท่านนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ก่อนจะเล่าผมรู้สึกว่าผมหิวน้ำผมบอกว่าพี่ๆครับเดี๋ยวผมขอออกไปเอาน้ำแป๊บนึงนะครับผมเอากระเป๋าผมมาวางไว้ตรงหน้าบ้าน
อืม อืม
นะครับของบ้านหลังนี้แล้วผมเปิดประตูทิ้งไว้
อืม
ซึ่งกระเป๋าที่ผมวางก็คือถ้าเกิดเราเปิดประตูเข้ามาแล้ววางกระเป๋าตรงนั้นเลยนะครับ
อืมอืม
ผมก็ก้มหยิบน้ำครับแต่หางตาผมมันเห็นว่า มีวัตถุสีขาว
อืม
วิ่งผ่านหนาประตูที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม้ ค่ะ
วิ่งผ่านผมไปปุ๊บผมก็เฮ้ย แปลกผมก็เลย ก้าวยาวๆเลยครับกึ่งกระโดดไปหา
ค่ะ
เพื่อจะไปดูว่าใครนะครับเผื่อคนมาแกล้งผมกลัวเรื่องคนมาแกล้งมากกว่าครับ
เออ ค่ะ <tsk>
พี่ ผมก็เลย ออกไปดูสรุปว่าไม่มีอะไร
ค่ะ
สิ่งนั้นหายไปผมก็โอเคผมมั่นใจแล้วเนี่ยผี
อา
ในไลฟ์สดผมไปตลอดนะครับผม ไม่กลัวผี
อืม
สิ่งไหนที่ผมพิสูจน์ได้ผมจะพิสูจน์มัน
ค่ะ
เจอแค่เสียงผมไม่นับเจอแวบๆผมก็ไม่นับนะครับ
อืม อืม
ในมุมของผมนะครับ
ค่ะ
แต่อันนี้ผมว่ามันชัด
อืม
โอเคผมก็หยิบน้ำกลับมาแล้วผมก็มา พูดให้พี่ๆตอนนั้นก็มีโกตีมีพี่บาตูนนะครับแล้วก็พี่วี
อืม ค่ะ
ก็เล่าให้เกียรติฟังว่าเมื่อกี้ผมเห็นแบบนี้นะ
อืม
อันนี้คือเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นผมก็เล่า
อืม
เหตุการณ์นี้ให้พี่วีฟัง พอเล่าไปจนถึงช็อตที่น้องเขากำลังจะ แขวนคอนะครับพี่เอ
อืมอืม
มันเหมือนสัญญาณผมมัน ตัดนะครับผมเด้งหลุดออกจากไลฟ์
ค่ะ
ผมเด้งหลุดมาผมว่าเอ้า มันเป็นเพราะอะไรเนี่ยคือโทรศัพท์ผมรวนเหรอหรือว่ามันคืออะไร
อา ค่ะ
แต่พอผมเช็คดูสรุปว่าเน็ตมันอินเทอร์เน็ตผมมันโดนปิดไปนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะโทรศัพท์หรือเปล่านะอันนี้ผม
อ้าว อาๆๆค่ะ
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่มันไม่เคยเป็นนะที่ผมไลฟ์มา
ก็นั่งเล่านั่ง
ทุกวันนี้ผมไลฟ์ผมยังไม่เคยเป็น
ค่ะนั่งเล่ามาตั้งแต่ต้นจนมาถึงช็อตนี้มันก็เป็นปกติพอมาถึงไอ้ช็อตเนี้ยดันหลุด
ใช่ครับ
อืม
มันหลุด ทีนี้พอมันหลุดผมก็พยายามจะเชื่อมต่อกลับไปใช่ไหมครับกลับไปในไลฟ์ผมต่อเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมีเสียงวิ่งตุ๊บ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 เข้ามาในห้องที่ผมอยู่
วิ่งเข้ามาในห้องที่เราอยู่
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ผมไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อนะครับแต่ผมมั่นใจว่าอันนี้คือเซนส์ที่มันชัดมาก
อา ค่ะ
ผมได้ยินเสียงวิ่งเข้ามา
อืม
แล้วก็มานั่งยองๆข้างๆผมเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาวแล้วพูดกับผมว่า
อืม อืม
พี่กำลังเล่าเรื่องของหนูอยู่ใช่ไหม
อุ๊ย
ผมก็หันไปมองแล้วก็ อ่าฮะใช่ครับผมกำลังเล่าอยู่
อุ๊ย
พี่กำลังเล่าอยู่ แล้วเขาก็หายไป แล้วผมก็เชื่อมเน็ตกลับมาแล้วก็ไลฟ์ต่อแล้วก็เล่าเอฟเฟกต์เนี่ยให้พี่ๆเขาฟัง
เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนั้นน่ะผมไม่ได้คิดอะไรนะครับพี่ผมรู้สึกว่า ผมยังรับไหวนึกออกไหมครับผมยังไหวกับสิ่งเนี้ย
เออ เออ
ทีนี้ก็เล่าต่อครับเล่าไปจนจบละ ทีนี้ก็ คุยจิปาถะกันสักแป๊บหนึ่งผมก็ อยากเข้าห้องน้ำ
อืม
ผมก็ปวดท้องเบาแล้วผมก็บอกในพี่ๆในไลน์แล้วก็ กูตีพี่ตูนพี่วีนะครับเดี๋ยวผมขอไปห้องน้ำแป๊บนึงนะครับไปถ่ายเบา
ค่ะ
และด้วยความเป็นผู้ชายอ่ะพี่เอ๋เรา รู้อยู่คนเดียวเราก็ไม่ได้ปิดประตูสนิทนึกออกไหมครับ
ค่ะ
ผมก็ยืนทำธุระของผมอยู่ แต่หางตาผมมันเห็นว่ามีผู้หญิงสองคนยืนอยู่หน้าประตู
อืม ค่ะ
แล้วจะเงื้อมามองผม ลักษณะก็คือ เหมือนคนตัวติดกันนะครับ
อุ๊ย
ใบหน้าเนี่ยติดกัน
เหมือนแฝด
แล้วชะเง้อมาใช่ครับเหมือนแฝดแล้วก็ยิ้มใส่ผม
เฮ้ย
ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มาจากไหนอันนี้มันไม่ได้อยู่ในเรื่องเล่า
เออ
อันนี้มันไม่ได้อยู่ในประวัติตรงนี้
เออ
ผีสองตัวนี้มาจากไหนผมก็ทำธุระของผมจนเสร็จ นะครับแล้วก็ ออกมานั่งไลฟ์ต่อ แล้วพอไลฟ์ไปสักพักหนึ่งพี่วีบอกว่า บิ๊กลองหันกล้องเข้าไปในกระจกสิ ผมก็หันครับ หันเข้าไปเพราะในห้องมันมีกระจกอยู่บานหนึ่งที่วางอยู่กับพื้น
อืม อืม
หลังจากนั้น กล้องเริ่มไม่โฟกัสแล้วผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่โทรศัพท์ผมมันห่วยหรือว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่กล้องอ่ะมันเริ่มไม่โฟกัสเรา
อืม ค่ะ
มันเริ่มมีการโฟกัส มันมีอะไรวัตถุสักอย่างหนึ่งมันผ่านกล้องตลอดนะครับมันจะไม่โฟกัสมันจะไม่จับภาพให้อะไรให้เลยต่อให้เราเอาวัตถุแบบขวดน้ำไปวางไว้มันก็ไม่โฟกัสให้
ค่ะ เออ ค่ะ
พยายามอยู่สักพักหนึ่งจน เริ่มรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้ว
อา
นะครับ ทีนี้ พี่ๆเขาเลยบอกว่าอยากให้ผมออกจากตรงเนี้ย
อืม
ทั้งพี่ๆในไลฟ์แล้วก็ พี่ๆที่มาช่วยในไลฟ์ในวันนั้นนะครับและคนดู
ค่ะ
ตอนนั้นคนดูก็ประมาณสักหลัก ร้อยครับร้อย ประมาณ100อ่ะพี่เอประมาณ 100เยอะสุดก็120อะไรประมาณนี้ครับ
อาๆอา ค่ะ
ขนาดว่าผมดึงกูตีมาช่วยนะครับกูตีพี่วีพี่บ่าวตูนมาช่วยแล้วอะ
อืม อืม
คนดูก็ไม่ขึ้นนะครับ
ยังไม่ถึงเท่าที่เราขอกับแม่ตะเคียน
ทีนี้ ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ผมก็เลย พี่ๆเขาอยากให้ผมลงไลฟ์แล้วเพราะมันเริ่มมีเอฟเฟกต์แล้ว
อืม อืม
มันเริ่มมีเหตุการณ์นะครับ เกิดขึ้น ตอนนั้นก็ประมาณ เที่ยงคืน11 นาทีประมาณเที่ยงคืนนะครับก่อน
ค่ะ
แล้วก็ผมเลยพูดว่าประมาณเที่ยงคืนก่อนว่า แม่ตะเคียน
อา
พรุ่งนี้ผมไม่ไปแก้บนแล้วนะคนดูไม่ถึง500
เออ
สิ่งที่ผมบนไว้ถ้าเกิดผมลงไลฟ์ปุ๊บก็คือขาดกันนะ
เออ
อันนี้คือสิ่งที่พูดเพราะว่าผมโดนสอนมาแบบนี้ครับพี่เอว่าถ้าเกิดเราจะบนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อา
เราต้องบนให้มันเด็ดขาด
ค่ะ
คือถ้าเกิดเราบอกว่า ขอคนดู500กับไลฟ์นี้ลงไลฟ์ถ้าเกิดไม่ถึงจบก็คือจบเลยนะครับ
อืมอืม
เพราะไม่งั้นคำบนบานเนี่ยมันจะติดไปต่อถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีคนดูถึง 500 เราต้องกลับไปแก้บนนะครับอันนี้ความเชื่อของผม
อ๋อใช่ เรา เราจะต้องบ่งบอกและชัดเจนต่อและต่อเคสไปเลย เออ
ใช่ครับพี่
โอเคถ้าจบไลฟ์นี้ไม่ได้ก็คือจบนะข้อสัญญาจะไม่มีการตกลงกันแล้วนะเออ
ยัง ใช่ครับใช่
เออ
ผมก็บอกกล่าวแบบเนี้ย เชื่อไหมครับว่ามีเสียงกระซิบข้างหูผมมาว่า
เออ
เดี๋ยวจะทำให้ดู
เดี๋ยวจะทำให้ดู
อย่าหนีลงไลฟ์นะ
อู้
ใช่ครับ อย่าหนีลงไลฟ์นะ
เออ
อย่าเพิ่งหนีเดี๋ยวจะทำให้ดู ผมก็ โอเคผมให้เวลา ถึงเที่ยงคืนครึ่ง
อัน
ตอนนั้นเที่ยงคืน11 นาทีครับ
ค่ะอันนั้นเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
เสียงผู้หญิงครับ
แล้วสิ่งที่เราบอกว่าโอเคนั่นคือเราคิดในใจหรือพูดตอบ
ผมสื่อทาง
จิต
ผมใช้คำว่าสื่อทางจิตเอานะครับ
โอเคโอเคอะ
เพราะมันมีเสียงเข้ามาในหูผมครับเดี๋ยวจะทำให้ดูอย่างนี้ลงไลน์นะ
ค่ะ อืม
แล้วตอนนั้นมันมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นคือพี่บ่าวตูนก็เริ่มเห็น
อืม
วิญญาณตนอื่นที่อยู่ในห้องนั้นน่ะ
ค่ะ
พี่ๆเขาเริ่มได้ยินเสียงหาที่มาที่ไปไม่ได้มันเหมือนเป็นเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนหรือเป็นผู้หญิงร้องเพลงแต่ดังชัดมากครับ
ค่ะ อา ค่ะ
ดังชัดมากๆเขาเริ่มได้ยินกัน
อืม อืม
และหลังจากที่หลังจากมีเสียงบอกว่า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ คนดูเริ่มไต่ขึ้น
อืม
ไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้น พี่ครับระยะเวลาไม่ถึง10 นาทีคนดูไปแตะอยู่ที่1,200
แม่เจ้าขนลุกเลยอะ
ผมนี่คือตอนที่500อ่ะผมก็เริ่มรู้สึกว่าตอนที่แตะ500นี่คือเริ่มที่บอกออกได้แล้วพอแล้วคือมันได้แล้ว
อุ๊ย ค่ะ
นะครับ
อุ๊ยขนลุกหัว
เอฟเฟกต์เสียงเนี่ยคือไม่หายเลยนะครับผมเดินออกไปหาที่มาของเสียงก่อนคือตอนนั้นผมก็ยังไม่ออกนะตอนที่มันคนดูมันเริ่มเยอะแล้วผมก็ยังไม่ออกคือมันมีเสียงอ่ะมันมีคนบอกว่ามันมีเสียงผู้หญิงอ่ะ
อา ค่ะ อืม
ผมก็เลยพยายามหาที่มาของเสียงว่าเอ้ยเป็นเสียงเพลงหรือเปล่าเพราะว่าผมได้ยินเสียงเพลงแว่วๆมาเหมือนมีคาราโอเกะมีการร้องหรือมีใครฝึกเพลงเสียงดังสักที่หนึ่ง
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเสียงเพลงมันไม่ได้เป็นเสียงดนตรีมันเหมือนคนร้องโหยหวน
โอ๊ย
ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ คนดูเป็นพันในวันนั้นนะเขาการันตีมานะครับผมไม่ได้ป้อนข้อมูลเหล่านี้ให้เขาเชื่อผม
ค่ะ ค่ะ
ก็จนเอฟเฟกต์มันเยอะขึ้น เริ่มมีคนเห็น พลังงานเนี่ยเยอะขึ้นรอบๆตัวผม นะครับทั้งคนดูทั้งพี่ๆที่มาช่วยในไลฟ์
อืม
นะครับรูปรสกลิ่นเสียงมาครบ
อืม
นะครับ ผมก็เลยโอเคปิดไลฟ์เนี้ยผมออกแล้วผมก็เลยบอกกล่าวเขาเก็บของครับเก็บของทุกอย่าง
อืม ค่ะ
แล้วก็ออก ไปเปิดโรงแรมพักคืนนั้นนะครับ
อา อา
หลังจากเปิดโรงแรมพักก็เช้ามาผมก็ไปแก้บนปกติครับไปแก้บนปกติเลย
ค่ะ ค่ะ
พี่เอกครับผมเพิ่งมารู้ผมเพิ่งมาสังเกตว่า แม่ตะเคียนที่ผมไปบนไว้อะ
อืม
เขาเป็นตะเคียนแฝด เขาเป็นพี่กับน้องเขามีแม่ตะเคียนเงินกับแม่ตะเคียนทอง
ว้าย อุ๊ยขนลุกหัว เฮ้ย
ผม คือตอนแรกอะผมไม่ได้สังเกตพี่นึกออกไหมครับผมไม่ได้สังเกตนึกว่า ลูก หุ่นเนี่ย เหมือนที่เราเห็นทั่วไปคือชุดกับหุ่นก็คือยังไงมันก็
ฮะ
คือแม่ตะเคียนเราไม่ได้รู้ว่าเขาแยกกัน
ไม่เคยได้ยินเลย
ใช่ผมไม่เคยรู้เลยครับผมคิดว่าก็แค่แม่ตะเคียนทองผมคิดแค่นั้น
ค่ะ
คือพอไปดูจริงๆอ่ะทุกวันนี้ผมยังมีคลิปอยู่เดี๋ยวผมค่อยส่งหลังไมค์ให้พี่เอดูก็ได้ครับ
ได้ได้ได้ขอดูเลยขอดูคลิปทั้งหมดเลยก็ได้เออ
คื อด้านซ้ายอาจจะเป็นแม่ตะเคียนเป็นหุ่นนะครับเป็นหุ่นเหมือนหุ่นรองเสื้อนี่แหละ
ค่ะ
แต่ห่มสบายสี ทองอีกฝั่งหนึ่งก็หุ่นเหมือนกันแต่ห่มสบายสีเงิน
ค่ะ อ่ะ
แต่ด้วยความที่เราไม่รู้ประวัติเรารู้แค่ว่าเขาว่ามันเฮี้ยนเขาว่าศักดิ์สิทธิ์เขาพูดอย่างนี้ดีกว่าจะใช้คำว่าเฮี้ยนขอโทษนะครับ
อ่ะ
ใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์กันแล้วกันเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ไงครับแต่พอไป แก้บนวันที่ไปแก้บนเนี่ยถึงรู้ ว่าอ๋อเป็นตะเคียนสองพี่น้องเป็น
น่ากลัวมากอะเออ
ผมก็เลยนึกไปถึงผู้หญิงที่มาชะเง้อมองผมตอนที่เข้าห้องน้ำ
อืม ใช่
แล้วก็นึกไปถึงเสียงที่พูดแว่วมาในหู ว่าอย่าเพิ่งหนีลงไว้นั่นเดี๋ยวจะทำให้ดู
เออ
แล้วเขาทำได้จริงๆ
เออ
ผมก็ต้องไปแก้บนตรงนั้น
เฮ้ย
ซึ่ง มันมีปาฏิหาริย์อีกอย่างมันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ผมจองรถไว้ รถที่กลับมาสมุทรปราการนะครับกลับมาในกรุงเทพก็
ค่ะ
รถมันออกประมาณ 10:30
อ่ะ
นะครับ ผมก็บอกว่าแม่ตะเคียนเนี่ยถ้าเกิดผมไปแก้บนตอนนี้ผมกลับมาขึ้นรถไม่ทันแน่เลย ผมต้อง ตกรถแน่
ค่ะ
แกก็บอกว่าให้ไปแก้ก่อนเถอะ แล้วผมก็ไปแก้ครับ แล้วผมก็กลับมา
อืม
เชื่อไหมครับว่ารถเข้าช้ารถเลท20 นาทีแล้วผมก็ทันรถเที่ยวนั้น
โอ้ย เหมือนจังหวะเวลามันตรงกันพอดี
รถ ใช่ครับ
เออ
รถไม่เคยเลทเลยนะครับผมถามที่บขส.เขาบอกว่าน้องต้องมาก่อน15
ค่ะ
หรือ 20 นาทีนะครับต้องมาก่อนนะรถไม่เลทรถไม่รอด้วยรถที่นี่ไม่รอ
อา เออขนลุกว่ะ
แต่วันนั้นรถมันเลท20 นาทีแล้วผมก็ทันรถ แล้วผมก็ได้เดินทางกลับมา
ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าอันเนี้ย
อุ๊ย
เป็นแม่ตะเคียนที่ผมเคยเจอกับตัวเองแล้วผมรู้สึกว่า ศักดิ์สิทธิ์มาก
โอ้
ผ
ย
มกลับมาคืนแรกแล้วผมก็นอนหลับผมก็ระลึกถึงสถานที่นี้นะครับ
ค่ะ
นอนหลับไปแล้วก็ มันกึ่งฝันนะครับพี่เอมันกึ่งฝันว่า ตอนที่เรานั่งไลฟ์อยู่มันเป็นภาพที่เรานั่งไลฟ์นะครับ
ค่ะ
แต่ในภาพเราอ่ะมันมี เหมือนลิงผมใช้คำว่าเหมือนลิงกันแล้วกันนะครับ
อา
นั่งอยู่ข้างๆด้านขวาผมตลอดเลย
ค่ะ
ตอนแรกอะผมคิดว่าเป็นพี่ดีเจที่เสียชีวิตเพราะว่า ผมมีเซนส์ผมรู้สึกว่าผมขนลุกตลอดเลยที่ผมนั่งตรงนั้นอะขนลุกอยู่กับฝั่งเนี้ย
ค่ะ
แต่พอเรามาเห็นในฝันเรามาเห็นในสมาธิของเราอะ
อืม
ผมไม่ได้เห็นเป็นพี่ดีเจนะครับ
อืม
ผมเห็นเหมือนลิงหรือเป็นวิญญาณเด็กคนนึงเป็นเงาดำๆมานั่งยองๆดูผมไลฟ์สด
ค่ะ
ทั้งคืน
อันนี้คือเราฝันถูกเปล่า
ผมฝันครั้งหนึ่งแล้วก็ นั่งสมาธิเพ่งไปแล้วก็เจอดวงวิญญาณเนี้ย
เออ
อีกครั้งหนึ่ง
โอ๊ย
แต่ผมมองว่ามัน เหมือนอสุรกายมากกว่าคำว่า มันเหมือนสัมภเวสีมากกว่าครับมันเป็นใช้คำอ่านสัมภเวสี
อือๆ เออ
ซึ่งผมที่ผมต้องทำแบบนี้เพราะว่า ผมยังไม่ได้คำตอบว่าที่ผมนั่งขนลุกอยู่แล้วผมมีเซนส์ว่ามันมีอะไรข้างๆผมเนี่ย
ค่ะ
หรือสิ่งที่เขาบอกกันว่า กล้องเราไม่โฟกัสอ่ะ
เออ
มันเหมือนมีอะไรผ่านตลอดอ่ะ
ใช่ๆ
ผมเห็นไอ้เด็กคนเนี้ย
วิ่ง
เอามือแบบเหมือนมันชะเง้อมองที่โทรศัพท์เราแล้วมันก็เอามือ
เออ โอ๊ย
มาแกว่งตรงหน้ามือถือเราอ่ะหน้ากล้องเราอ่ะ
น่ะ เออๆนึกออกเออๆ
เหมือน มันอยากเข้ากล้องไหมในมุมของผมนะครับผม
เออ
เหมือนความเป็นเด็กมันซนความเป็นเด็กอ่ะ
ๆค่ะ
ทำให้กล้องไม่โฟกัส
อืม
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่เซนส์ของผมมันสื่อมาประมาณนี้ว่า
รู้สึกแบบนั้นค่ะ
ตอนนั้น
เออ
ก็หลังจากนั้นก็กลับมาครับก็ได้ทำบุญนะครับระลึกถึงทุกดวงวิญญาณที่อยู่ที่นั่น
อา ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไม่เคยเจอเอฟเฟกต์อะไรอีกเลย
อืม
จนผมได้กลับไปอีกครั้งที่ระยองกลับไปไลฟ์ที่นี่อีกครั้งหนึ่งก็ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้แล้วนะครับ
อืม
เพราะ